เมษาวันที่1ซึ่งทุกๆปีแต่ก่อนโน้นนะ ที่วัดเรามีโครงการ บวชสามเณรภาคฤดูร้อน <coughs> มาเรื่อยๆตั้งแต่ปีสร้างวัดก็เป็น10 กว่าปี จนมาเว้นประมาณสัก4 ปี4 ปีมานี้ก็เว้น เนื่องจาก มีโควิดบ้าง ที่เว้นนี่คือเว้นจัดเป็นโครงการ บวชเณร ที่เป็นทางการ ถ้าบวชเป็นทางการเนี่ยเราต้องมีรวบรวมรายชื่อโรงเรียน เอกสารต่างๆส่งทาง สำนักงานวัฒนธรรมอำเภอสำนักงานอำเภอก็จะส่งไปทางสำนักงาน ของ เขาเรียกว่า กรมศาสนานะ โครงการ บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนนี่เป็นโครงการของกรมศาสนาไม่ใช่เป็นของสำนักงานพุทธศาสนา เขาก็ จะมีกิจกรรมหรือว่า รวบรวมรายชื่อส่ง ผลงานต่างๆบางปีก็มีการประกวดให้สามเณร มีกิจกรรม ชิงทุนอะไรต่างๆนี่นะ พอ4 ปีมานี้ เนื่องจากมีโควิดบ้างมีแต่เราก็ไม่ได้จัดเป็นทางการ ก็จะมีเณรที่ สนใจเด็กที่มีความสนใจอยากมาบวช5 รูป10 รูป บ้างบางปี ก็ <coughs> รุ่นโควิดนะแม้โควิดก็ไม่กลัวอย่างเงี้ยนะอยากจะมาบวช ก็เนื่องจาก ปัญหาสังคมปัจจุบันเนี่ย ผู้ปกครองบางท่านก็ พอปิดเทอมแล้วไม่รู้จะให้ลูกไปไหน ไม่มีเวลาดูแล พ่อก็ทำงานแม่ก็ทำงานพ่อเข้ากะแม่เข้ากะลูกก็อยู่บ้านคนเดียวก็อะไรอยู่ ก็มาฝาก ให้พระเลี้ยงไว้ให้นะเพื่อจะได้อบรม ให้เด็กได้มีความรู้มีความสามารถ ก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆปีนี้ ก็อาจารย์ก้องก็แจ้งมาว่า ก็อยากจะ รับผู้ที่สนใจไม่รับเยอะหรอกนะหลวงพ่อนะเอาคนที่ พอ อยากจะ หรือว่าผู้ปกครองมีศรัทธาเพื่อจะให้เด็กมาฝึกอบรมระยะสั้นๆนะวันสัก20 วันประมาณนี้นะ ก็ รับเด็กตั้งแต่พรุ่งนี้แหละอาจารย์ก้องว่าจะมาคืนนี้มานะอาจารย์มหาที่ท่านรับ เป็นผู้ดูแลโครงการอยู่ ที่เหลือก็จะช่วยเท่าที่ช่วยได้พระที่วัดเราโดยมากก็ไม่ค่อยแข็งแรงกันนะงานบวชเณรเป็นงานที่เหนื่อยมากนะ สอนตั้งแต่ห่มผ้าสอน ฉันอาหารสอนอาบน้ำสอนนอนสอนลุกสอนทุกอย่างเลยนะ ให้อาบน้ำเองก็ไม่ได้เณรนะแล้วทะเลาะกัน ไม่รู้ใครจะปีน แย่งฝักบัวหักปีหนึ่งไม่รู้อะไรจน กรรมการวัดบอกว่าไอ้ถ้าเณรมาในถอดฝักบัวออกดีกว่าใส่ ถังอาบเอาเพราะงั้นแตกหักหมด ประตูหน้าต่างห้องน้ำแต่เนี่ยมันก็เป็นภาษาของ อยู่ในวัยเขานะต้องแย่งกันต้องเสียงต้องมีคนคุมถ้ามีคนคุมเนี่ยไม่ได้นะต้องมีคนดูแลให้ทั่วถึง แล้วก็ พออาบน้ำเสร็จก็ต้องสอนห่มผ้า เณรบางรุ่นบอกว่าหลวงพ่อเปลี่ยนแบบมีกระดุมกับมีซิปได้ไหมจีวรอ่ะ มันห่มลำบากเหลือเกิน ก็ต้องฝึกตลอดนะว่างั้นต้องมีพี่เลี้ยง ไม่มีพี่เลี้ยงไม่สามารถที่จะทำได้ ดังนั้นก็ อาจารย์ท่านเดินทางมาถึงน่าจะคืนนี้แจ้งมาว่าวันที่31นะ ก็พรุ่งนี้อาจจะมีเด็กมาค้างมาอยู่ที่วัด ตาม ที่ผู้ปกครอง แนะนำมาก็คิดว่าช่วงต้นเดือนนี่แหละภายในวันที่3 4 5นี่แหละนะนอกนั้นก็จะเป็นให้เป็นเณร ก็จะอยู่ร่วมกัน ค่อยๆฝึกอบรมไปตาม ศรัทธาความรู้ความสามารถของเด็กด้วย เด็กก็จะมีหลายรุ่นป.1 ป.2 ป.3 ป.4 เมื่อวัยต่างกันนี่ความรู้ก็ต่างกันความสามารถ ที่จะช่วยเหลือตัวเองก็ได้ระดับหนึ่งเพราะงั้นผู้ปกครอง ก็ เข้าใจเนี่ยพระพี่เลี้ยงก็ต้องค่อยๆกันประคับประคองเท่าที่เป็นไปได้ก็ไม่อยาก รับเยอะเกินกำลัง ถ้าเรามีเณรมากแต่เราดูแลไม่ทั่วถึง คุณภาพที่เราจะได้ก็ไม่ได้นะได้แต่ปริมาณแต่ถ้า เณรที่มาพอให้พระได้ดูแลได้ตามกำลัง ความสามารถ ถ้าดูแลไม่ทั่วถึงก็จะมีปัญหานะเพราะว่าวัดเราเป็นวัดป่า มีสัตว์ร้ายมีงูมีตะขาบมีแมงป่องมีต้นไม้ เณรบางรูปก็ชอบปีนอย่างนี้นะถ้าดูแลไม่ทั่วถึงแล้วก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นอันตรายต่างๆนะ ที่บางที่ก็รกบางที่ก็เตียน ต้องดูแล ให้ทั่วถึงจริงๆนะเราจะไม่สามารถที่จะปล่อยให้เด็ก อยู่ตามลำพังได้นะ นั่นก็แจ้งให้ผู้ปกครองญาติโยมทราบว่า แต่ระยะหลังๆเนี่ยที่ระยะหลัง 3-4 ปีมานี้ที่ไม่ได้ทำโครงการก็เนื่องจากบุคลากรพระพี่เลี้ยง มีไม่เพียงพอ คนที่เคยทำงานได้กลับทำงานไม่ได้อายุก็มากขึ้น หูตาสุขภาพต่างๆหลวงปู่หลวงตาท่านก็ไม่สามารถที่จะดูแลเด็กๆน้องๆลูกๆหลานได้ก็จะมีพระครูบาอาจารย์รุ่นใหม่ๆที่พอมี ความรู้ความสามารถเท่าทัน ความคิดความ การพัฒนาของเด็กในยุคใหม่ด้วยนะก็ขอแจ้งให้ผู้ปกครองทราบนะ บางคนบางท่านที่มีศรัทธาหรือว่าจะสนับสนุนส่วนที่เราพอจะดูแล สนับสนุนอุปถัมภ์ปถัมภ์งานพระศาสนาได้ก็ให้แจ้งบอกข่าวต่อๆกันนะก็ขออนุโมทนาบุญกับ ท่านทั้งหลายที่มาร่วมทำบุญใส่บาตรเช้านี้ก็ขออานุภาพแห่งบุญกุศล คุณงามความดี บารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พวกเราได้ร่วมกันบำเพ็ญ มาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันจงมาเสริมส่งให้ชีวิตครอบครัวการงานท่านทั้งหลาย มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัย นึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาโดยทั่วๆกันทุกท่านทุกประการ ด้วยเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุนสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้นอิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปปะเมวันตมิจฉตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัมเพปุเรนตุสังกัปปาข้อความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีภวตุสัพพมังคารัง
ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน
ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาทานสัพพพุทธานุภาเวนาด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนาด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนาด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแด่ท่านทุกเมื่อเทอญ ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายะนะมัทายะนะมันดนายะนะวิภูสนายะยาวาเทวะอิมัสสกายัสสาธิติยายาปนายะ ติยาพรหมจริยานุขหายาเอเตปุรานันจะเวทนังปาติหังคามินวันจะเวทนังนอุปเทสามิ ยาตราจะเมภวิสตินวัชตาจะพระสุวิหารโรจาติ เชิญนะทานอาหารกัน เณรพิมพ์ปีนี้มาบวชเป็นพี่เลี้ยงเณรดีมั้งพิมพ์ จะให้เป็นพี่เลี้ยงห่มผ้าเป็นแล้วนะ